สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรดีเลย ลูกค้าสั่งมาหน่อย
จะวิอะไรจะวิกกี้ทุย
คว้านหูไหม
อืมเปรี้ยวดีเอาเปรี้ยว
ถ้าคว้านหูก็คือทรงเสยครับไม่ใช่ทวิกกี้นะใช่เพราะทวิกกี้มันต้องมีจอน
ๆเหรออ๋อ เหรอ
แล้วก็ปิดหูหน่อย
ร้านไหนสวยอ่ะ
ก็ ถ้าอยากได้สั้นสบายอยู่ได้สามเดือนให้ตัดทรงเสย
เออลอง
เสยสั้นทุยกลาง แต่ถ้าอยากไปเอารูปทรงสวยๆ ไปรับปีใหม่ก็ทวิกกี้ไม่สั้นมาก
เออไม่สั้นมากเอาเอารับปีใหม่ไม่สั้นมาก
อยากได้แบบไหน โอเคก็ ถ้าอยากจะปกหูสักเซนหนึ่งแล้วกัน
อ่า
ปกหูเซนหนึ่งก็หมายความว่า เราจะ ไม่คว้านนั่นเองนะครับ บริเวณท้ายทอยนะครับ เราจะแบ่งผมนะครับ ตัดแค่สองชั้นก็พอ ไล่ขึ้นไปเลย ตอนนี้ทุยก็ห้อย แต่งกรอบทรงเป็นรูปตัวยู ไล่ขึ้นไปเลย ยกขึ้นตัด ยกขึ้นตัด ค่อยไล่ขึ้นไป ด้านข้าง แบ่งผมจุดเถิงเลย ตัดซิกแซก ตัดซิกแซก ก็ปล่อยปล่อยปล่อย ตัด ยกขึ้น เก้าสิบองศาไปเลยนะด้านข้าง ประมาณนี้ พับหูมาข้างหน้า แล้วก็สไลด์นิดเดียวไปปลายนิดหนึ่ง พอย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  ชุนชุนออกมันหนา ชุนชุนออก ยกชั้นที่สามเก้าสิบองศา ชั้นที่สองก็เก้าสิบ ชั้นที่หนึ่งก็เก้าสิบรัวๆขึ้นไปเลย ด้านข้าง หวีไปเลยนะ ยกขึ้นไปเลยชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองรัวขึ้นไป รัวขึ้นไป พอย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  แล้วก็เก็บรายละเอียด ชั้นที่สามก็ยกขึ้น ชั้นที่หนึ่งสองสามมันชอบหนาชอบยาวชาวบ้านเขา ยกชั้นที่สามขึ้นตัด ชั้นที่สองก็ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด สไลด์ พอยพอยพอย พอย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 ให้มันปกหูเส้นหนึ่ง ตัดตรงๆแล้วก็มาพอยทีหลังก็ได้ ยกขึ้น แล้วหน้าตัดพอดีคิ้วเลยนะ ตัดไปเลยนะ กลางหน้าผากก็ได้ เราออกแบบเอาเองหวีให้ตกศูนย์องศาแล้วก็ตัดเลย หวีลงมา หวีลงมา ตัดขึ้นไปเลย ตรวจสอบดูซ้ายขวาจอนเท่ากันก็ถือว่าใช้ได้นะ เราหาความยาวหาความทุยเราได้ใช่ไหม เราก็ตัดไล่ข้างบนออกนะ ข้างบน แถวที่หนึ่งแถวที่สองแบ่งผมหยิบส้มมาตัดเลย ตัดเลย เกินสามนิ้วตัดทิ้ง สามนิ้วตัดทิ้ง เกินสามนิ้วตัดทิ้ง เกินสามนิ้วตัดทิ้ง ด้านข้างคีบตัด ตัดเชื่อม เชื่อมระหว่างกรอบทรงกับรอย ที่เรา over โคมคัดขึ้นมาเนี่ย ดึงมันด้านข้างนะ ดึงมันด้านข้างสี่ห้าองศาก็พอนะ ผมมีน้อยอย่ายกสูง ถ้ายกสูงก็เดี๋ยวอะไร มันจะไม่ทุยนั่นเองนะครับ หวีแล้วก็ตัด หวีมาแล้วก็ตัด ข้างๆยกขึ้นมาแล้วตัด แถวที่สองก็ยกมาแล้วตัด แถวที่สามยกขึ้นมาแล้วตัด เช็ค center ยกขึ้น แบบประมาณนิดเดียว ยกเช็ค ตัดแนวตั้งกับยกเช็คแนวนอนนะ เกินเสานี้ก็ตัดทิ้ง ตรงไหนๆก็จอยออก ยกขึ้น บริเวณท้ายทอยมันหนาใช่ไหม ฟันปลาสับออก หนึ่งสองสามสี่พลิกไปลงหนึ่งสองสามสี่พลิกไปลงหนึ่งสองสามสี่พลิกไปลงเนี่ย ไป หนึ่งสองสามสี่พลิกไปลง หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ สไลด์ หลังไม่หูหนาก็สับ สับสับสับ ตรงจอหนาก็สับให้มันบาง แถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สาม ค่อยๆพับหัวมาข้างหน้าแล้วก็สับ มีขาวมีดำ มีทองมีเทามั่วมั่วซั่วๆไปเลยสีผม แต่เราก็อะไรแยกให้ออกระหว่างผมขาวกับผมดำ หลังไปหูก็สับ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  สับสับสับ ข้างหน้าตัวเนี้ย ยกสับก็ได้เนี่ยให้มันบางนิดนึง สับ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  เน้นให้มันสบายหัวไว้ก่อน เรื่องอื่นค่อยคุยกัน ปัตตาเลี่ยนไถทิ้ง ไถคนอ่อนทิ้ง เอาหวีดันขึ้นแล้วไถ เอาหวีดันขึ้นแล้วไถ ความเรื่องจีบลากลงแต่เป็นรูปตัวยู รูปตัวยูนิดนึง เอาหวีดันขึ้นแล้วไถ ลากขนอ่อนทิ้ง เห็นรูปทรงไหม เห็นความความยาวเท่าเดิมนะผมสไลด์บางแล้วก็ยกทุยขึ้น
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ
ถึงกลางใบหู
จ้ะ
ทุยอยู่นี่ เลยวัดหนองใหญ่ไปแล้วความทุย
<laughs>
วันนี้ผมจะได้ยกโคนด้วยการใส่โฟมนะ
จ้ะ
ใส่โฟมใส่ตะเปีย เซเปเปข้างไหน ข้างนี้
อืม
โอเค ถ้าเห็นว่ามันหนาใช่ไหมบริเวณปลายผมนะ เราก็สามารถ stroke cut ได้จับมา stroke เลย เฉพาะจุดเฉพาะช่อ ตรงนี้ไม่ต้องทำเดี๋ยวแบน stroke cut เบาๆ stroke cut เฉพาะจุด เอามือจับจับคำคำดูก็รู้ว่ามันอะไรมันหนา ตัวไหนหนาก็ stroke cut เข้าไป ใส่โฟมเพื่อจะได้ยกโคน ใส่ตรงไหนบริเวณโคนผม ความทุยตรงเนี้ยที่เราจะต้องการ ได้ย้ำโคนยกขึ้นไปเลย ข้างๆมันสั้นก็กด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 ออกไปเลยนะกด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 ไปเลย ได้ย้ำโคน ตรวจสอบ เส้นผมไปปัก ปักตุ้มหูแล้วก็ดึงออกมา ดึงออกมา ตกแต่งจอนหนาก็ ช้อยช้อยออกช้อยออก ซอยให้มันได้ทุยใดก็ต้องให้มันได้ทุยหนักกว่าเก่าอีก มันถึงจะชัดมันถึงจะเห็น ชุนชุนชุนออก สไลด์สไลด์ออก ฉีดสเปรย์ ดึงกลับมา คีบไปคนละดึงกลับมานิดนึง เพื่อไม่ให้มัน หน้าผากเธอเกินไป ค่อยๆ หลับตาลูกค้าหลับตาไว้ พหลโยธินนะครับห้าสิบสองนะ เขตสายไหมกทมนะครับหาไม่ยาก สำรองจองคิวล่วงหน้าเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ สอนฟรีเฉพาะใน YouTube ต้องบอกต่อๆกันด้วย หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งทรง ถ้าแพงก็ผ่านครับถ้าคิดว่า สมราคาก็จองคิวเข้ามา งานศิลปะนะ ตัดหัวละห้าพันก็ตัดมาแล้วนะ หัวละหมื่นก็ตัดมาแล้ว
ถ้าเราสายเองเราต้องเสยอย่างนี้ไหมหรือว่า ปัดข้างได้
ได้หมดเลยครับจะจะใดจะเสยจะข้างได้หมดเลย
อืม
ด้านหลังลูกค้าเห็นความทุยไหม
อืมโอเค
หุ่นออกถนนหทัยราษฎร์ไปแล้ว
นู่นนะไปโทเวแล้ว
ไปโทเวไปหนองจอกไปแล้วนะ วันนี้ขอบคุณลูกค้าชื่อคุณอะไรนะ
ปาตุก
ป้าตุ๊ก
จ้ะ
สายไหม
จ้ะ
ก็ขอให้ป้าตุ๊กเดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงเฮงเลยด้วยนะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่เป็นนางแบบให้ช่างใหญ่ได้ ถ่ายทอดส่งเสริมส่งต่อวิชา ตัดผมหญิงทรงทวิกกี้ ทุยกลาง วันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ